ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณวันที่สองเมษายนนะครับ พอดีจำวันไม่ได้ แต่ก็จำได้ว่าเป็นวัน เป็นเดือนเมษาแล้ว วันนี้ก็อากาศค่อนข้างปิดนะครับ ก็คือไม่มีเมฆเลย แต่มีลมแรง เราก็จะพามาดูบุษราคัม ถ้าเราเผชิญกับลมแรงเราควรทำยังไงใช่ไหมครับ อันนี้ต้นนี้เป็นบุตรมิ้นท์นะครับ ก็คือจะส่งผลแน่นอนดูดิครับ ลมก็จะตีใบอ่อน แต่ก็ยังพอรับไหว ถ้ามีลมแรงส่วนตัวผม ผม ผมยังรดน้ำอยู่นะครับ เพราะว่าเหมือนผมในความคิดผมคือ ลมจะพัดเอาความชื้นเนี่ยในอากาศที่มีโรงเรือนของเราอยู่แล้วเนี่ย เขาก็จะพัดความชื้นเนี่ยออกไปตามทิศทางลม ก็คือลมมาทางไหนก็จะพัดไป โดยส่วนตัวแล้วผมก็ยังไม่ได้ซื้อตัววัดอุณหภูมิมานะครับ แล้วก็วัดความชื้นมา ลมก็จะพัดออกไป ต้นไม้บางต้น ก็อาจจะเฉาง่ายหน่อย เรารดน้ำได้นะครับ แต่มันจะมีสภาพอากาศที่เขาเรียกว่าประมาณแบบว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ต้นไม้ก็โอกาสที่จะเน่าง่ายกว่า แบคทีเรียหรือว่าเชื้อราก็จะโตง่ายกว่า เจริญเติบโตในณเวลานั้น เนี่ย อย่างเงี้ยผมชอบมากเลย คือลมพัด พัดไม่ต้องแรงก็ได้ ไม่ต้องถึงกับพายุนะครับ คือแบบพัดเอื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ย พอที่จะมีใบไม้ไหวอย่างเงี้ยครับ อ้อ ผมชอบแบบสไตล์ประมาณนี้ กำลังดีเลยแบบว่าคือ เรียกว่าเหมือนเปิดพัดลมให้เบอร์หนึ่ง ถ้าบางบ้านเนาะ เขาลงทุนเปิดพัดลมให้ต้นไม้เลยนะครับ ให้ต้นพวกเสน่ห์จันทร์หรือว่าพวกตระกูลฟิโลอย่างเงี้ยให้เลยนะ เนี่ย เนี่ย โอ้ ลมไหม กำลังดีนะ ไหวๆนะ แต่ถ้าลมประมาณแรงหน่อยนะ โอกาสที่ต้นไม้จะมีการเสียดสีของใบของระหว่างต้นก็มีนะครับ ก็มี อันนี้อย่าง อย่างชุดนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ป่าในแต่ละที่นะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยลมค่อนข้างกดแรงนะ เพราะโรงเรือนเราเป็นโรงเรือนแค่ ไม่ใช่โรงเรือนแบบปิดนะ เป็นโรงเรือน สแลนเฉยๆก็ ลมก็จะค่อนข้างพัดง่าย ก็คือ อากาศก็จะจะแปรปรวนตามตามสภาพอากาศ โดยปัจจุบันนะ ปัจจุบันเป็นไงก็คือก็ก็จะเป็นอย่างนั้น ข้อดีก็คือไม่ได้ลงทุนเยอะ ข้อเสียก็คือจะจะควบคุมสภาพแวดล้อมยากหน่อย เสน่ห์จันทร์ป่าก็เริ่มเริ่มผมก็เริ่มเริ่ม มาสะสมเนาะ ลมก็แรงก็ ก็ถือว่า ก็อาจจะมีผลกับน้องแน่นอนอ่ะ พอดีต้นนี้น่าจะเป็นบอนสีอะไรไม่ไม่ไม่แน่ใจนะ ถ้าเพื่อนคนไหนรู้จักนี้ บอกผมหน่อยนะครับ ผมผมไม่ทราบเรื่องเรื่องชนิดของบอนเลย แต่รู้อย่างเดียวว่าเขาติดมากับต้นนี้ อันพวกนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ ตีตีไปทางว่าเสน่ห์จันทร์ป่าไปก่อนนะ ผมก็เอาไปมาเป็นกรณีศึกษาด้วยนะ เราก็ศึกษาสายพันธุ์ศึกษาชนิดด่าง ตัวนี้เป็นตัวนี้มาจากกระบี่นะครับ ก็ราคาก็ สูงแล้วแต่ ชนิดของด่าง ก็ตามหน้าไม้เหมือนกัน แต่ส่วนตัวยัง ยังขอเก็บไว้ก่อนเนาะ ต้นแม่ต้นนี้ก็ก็เป็นต้นแม่ที่โครงสร้างใหญ่นะ ก็ลูกๆก็เพิ่งแบ่งไป ไม่กี่วันนี้เอง ไปส่งด้วยมือมา ต้นลูกเนาะ โครงสร้างใหญ่นะ ช่วงนี้จริงๆแล้วแดดร้อน ผมก็ว่าแสงเยอะก็มีปริมาณช่วยให้แบบว่าต้นไม้เริ่มมีสีจัดขึ้นมาแล้ว อย่างต้นนี้เป็นของคุณอานะ เนี่ยสีเขาจะค่อนข้างเข้มขึ้นมาแล้ว สีโอโรสนะ เนี่ยต้นนี้ก็จะเป็นโครงกระดูกขึ้นมานะ ไม้ชุดนี้จะเป็นไม้โครงสร้างใหญ่ อ่า ถ้าสมมุติผมบอกว่า เฮ้ย ไม้ชุดนี้ สีดี สีเริ่มมา แต่ไม้ตัวที่ให้สีดีอยู่แล้วเนี่ย เขาจะเข้มกว่าเห็นไหมครับ อันนี้ต้นหวานเจี๊ยบนะ เขาก็จะเข้มกว่า คือ ไม้แต่ละต้น ผมว่ามีความแตกต่างและมีเฉดสีที่แตกต่างกันนะ ถามว่าบุตรอะมันเป็นบุตรอะเหมือนกันแน่นอนแต่เฉดสีแตกต่างกัน อย่างต้นเนี้ยเห็นไหม นี่เข้าเข้ากล้องปั๊บชมพูปั๊บเลยนะ อันนี้ถ้าเป็นเอามือเข้าไปเขาก็จะเรียกว่า ปรับ balance ที่มือนะ นี่เห็นไหมแต่ชมพูกว่าต้นนี้ ต้นนี้จะได้โครงสร้างใหญ่ แต่ก็ออกชมพูแต่ก็ยังยังไม่ถึง จะออกอันนี้อาจจะออกเป็นออกสีอมส้มกว่านะ แต่ต้นนี้โครงสร้างใหญ่อ้วนสั้น คือเป็นไม้ค่อนข้างแข็งแรง แต่เดี๋ยวรอดูหน้าตาอีกทีนึง อย่างต้นนี้ก็เป็นต้นที่ ออกสีอมชมพูอยู่แล้วนะ นะ อันนี้เป็นต้นแม่นะครับต้นนี้ ก็โคนก็ใหญ่ๆอยู่อยู่ในกระถางมาสิบกว่านิ้ว ต้นนี้จริงๆเป็น เป็นลูกต้นพิงค์แต่ก็ เจอสภาพอากาศเลวร้ายหน่อยก็ แอบทรุดไปแต่ตอนนี้ก็กำลังเริ่มกลับมาครับ ที่บอกสภาพอากาศเลวร้ายก็คือ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน ถ้าเดี๋ยวหนาวผมเฉยนะครับ ในความรู้สึกผม เดี๋ยวหนาวๆไม่เป็นไรเลย แต่ถ้าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเนี่ยน่ากลัวครับ ก็คือฝน ฝนมาอากาศก็จะไม่ค่อยดี อากาศร้อนไม่ค่อยดีเพราะว่า เชื้อโรคเจริญเติบโตดีไป ต้นนี้ก็ได้สีสวยอยู่นะ ใบก็ด่างนะใบใหม่นะ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง อาจจะ ก็ถ้าไม้ออกสีโทนอ่อนๆเนี่ยก็มีโอกาสด่าง เพราะอันนี้เป็นใบใหม่ก็ยังกัดสีไม่แห้งก็ถือว่าเป็นช่วงนี้ก็ไม้ออกออกค่อนข้างเร็ว ต้นนี้ก็เป็นต้นของคุณของลูกค้านะครับของคุณอา ดูใบดีใบเนี้ยผมชอบสไตล์ใบนี้ ก็คือใบเขาจะ หลายแบบอะด่างแบบหลายๆแบบอย่างเงี้ยสวย ชอบใบใบประหลาดๆก็คือมีอะไรให้ดูเล่นมากกว่า ด่างอะเห็นไหมด่างก็จะแปลกๆตานี้ถ้าต่อไปก็ลุ้น ลุ้นก็อาจจะได้สวยๆหน่อย ต้นนี้จะออกสีอมส้มนะเป็นต้นอมส้ม ก็สีออกค่อนข้างหนัก ผมก็เรียกตามลักษณะไม้นะครับไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เรียกว่าเหมือนอุปโลกขึ้นมา ก็คือไม้มีลักษณะแบบไหนผมก็จะเรียกประมาณแบบนั้นนะ เอาเป็นว่าแบบว่าบางพี่บางท่านแบบเฮ้ยทำไม ต้องเรียก น้องชมพูน้องคือเรียกตามหน้าไม้แล้วก็เราจะได้จำ จำโคนไม้และก็หน้าไม้ของเราได้นะครับ อย่างต้นนี้ก็จริงๆมันก็ไหมมันก็สีอมส้มโอแบบออกโอโรสจริงๆนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าก็คือบอกทุกครั้งว่าที่บ้านผมไม่ได้เป็น ระบบ ระบบ อี แวป หรือทำความเย็นอะไรเนาะ ต้นไม้ก็ ก็ต้อง เปลี่ยนแปลงตามสภาพอากาศที่มีอยู่ ดูดิ สีเข้มมาก ถ้าดูจากในกล้องเลยนะ ตัวจริงก็เข้มต้นต้นนี้ใบนี้ก็คือด่างค่อนข้างจัดนะ แต่สีใบนี้แบบเข้มแบบโดดๆดีอะ สวยดีอะแบบ สีเลมอนแบบชัดมาก ต้นนี้คือต้นพร้อมบินนะครับ ที่เคยลงแต่เขาเคยหลุดหลุดเขียวมาใบนี้ สีขาวๆนี่อาจจะเป็นคราบ คราบแป้งหรือคราบ คราบยาได้นะ แล้วก็มีเงาของน้ำ ในกลุ่มยาที่ผมใช้ผมก็เพิ่งไปซื้อมาไม่นานนี้ จริงๆปกติผมไม่ ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ช่วงอากาศอบอ้าวครับ ที่ประมาณไม่ถึงเดือนเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ย ไม้บางตัวก็มี มีผลอยู่นะ ต้นนี้ก็ช้ำ ใบนี้อาจจะช้ำน้ำไปแล้ว แต่วัน เมื่อวานเพิ่งไปเปลี่ยนกระถางมา ต้นนี้ต้นน้องอมชมพู ใบอย่างเงี้ยผมชอบใบประมาณนี้ ใบใหม่ก็อาจจะด่างติดหูนิดหน่อย แต่ก็ไม้เนาะ ไม้ด่างเนาะ เขาก็ต้องลุ้นกันแบบสนุกๆแบบนี้ ใบนี้ก็ถ้าสมมุติต้นไม้เราถมโคนค่อนข้างลึกอย่างเงี้ยครับ ใบเขาก็จะทิ้งง่ายนะ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ ก็ระบบรากเขาก็อาจจะแทงขึ้นมา ใบก็จะทิ้งง่ายหน่อย แต่ไม้ชุดสองใบนี้อาจจะโดนเด็ด เด็ดออกเนาะ เดี๋ยวก็โตครับ ต้นไม้ ดูใบครับ ลายจัดๆนะ ลมแรงๆ อันแบบนี้เรียกว่าแรง แรงไปนิดนึง แต่พอรับได้ อากาศก็เย็นด้วย ลมก็เรียกว่าเป็นลมเย็นก็ถือว่าดีครับ ถ้าเป็นลมร้อนๆก็อาจจะอ้าวๆ ก็รดน้ำครับ เพิ่มความชื้นภายในโรงเรือนให้เขาหน่อย แต่ละบ้านก็ดูแลไม่เท่ากันเนาะ อย่างต้นน้องอมส้มนี่ระบบรากค่อนข้างดี ใบก็มา มาถึงก็ใบใหญ่เลย ก็คือใบใหญ่เลย อนุบาลแป๊บเดียวก็คือโตเลย แต่เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งผมว่า ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ ที่ ที่สวยอีกต้นหนึ่ง ต้นหวานเจี๊ยบก็ตอนนี้ก็อาจจะมุมใน ในมุมนี้ก็อาจจะดูออกเขียวเยอะนิดนึง แต่ก็สวยครับ ต้นไม้เขาต้องแข็งแรงก่อนด้วยนะ นี่ก็เป็นอีกต้น โอเคครับ นี่แม่ดูลมสิ โอ้โห ช่วงหน้าลมนี่ลมเนี่ย นี่เมษานะ พายุโซนร้อนเข้าเยอะหน่อย เราก็มาทำคลิปบันทึกเอาไว้เนาะ จะได้รู้ว่าปีนี้มีลมมีอากาศหนาว อากาศเย็นประมาณ ผมว่านี่น่าจะอยู่ในหลัก ยี่สิบ เนาะ ไม่ยังวันนี้อาจจะยังไม่ข้าม สามสิบ เลยนะ โอเคครับ วันนี้เบิร์ดก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามมีคำถามอะไรสอบถามเข้ามาได้ครับ ยินดีให้คำปรึกษา แต่ก็ช่วยกันแก้ปัญหาไปแบบเบื้องต้นเนาะ ครับ เบิร์ดสวัสดีครับ